One, two, three, four.
ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณหมอปังปอนแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คุณหมอกันนิดนึงก่อนเข้างาน เป็นไงบ้างคะคุณหมอ ตื่นเต้นไหมคะวันนี้
ครับก็นิดหน่อยครับแต่ก็เตรียมตัวมา
แล้ววันนี้คุณหมอเตรียมเรื่องอะไรมาคุยบ้างคะคร่าวๆได้ไหมคุณหมอ
ก็เรื่องทั้งเรื่องผิวนะครับแล้วก็แน่นอนเรื่องเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมบริเวณใบหน้านะครับไม่ว่าจะเป็น จมูกปากคางอะไรที่เรา ทำกันเป็นประจำอยู่แล้วเนาะ
ได้ค่ะ งั้นเข้าไปติดตามข้างในกันเนาะไปเชิญเลยค่ะ
ค่ะขอเสียงตบมือให้กับคุณหมอปังปอนด้วยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอปังปอนค่ะ
สวัสดีครับ ก็อันนี้ก็อาจจะเกี่ยวด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
การจัดฟันดึงฟันเนี่ยก็จะทำให้หน้าไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าถ้าหน้าเบี้ยวเยอะจริงๆเนี่ยก็เข้ามาปรึกษาได้นะครับ
น้องจีน่ากับน้องมิ้นอย่างทั้งสองท่านมีปัญหาอะไรอยากจะสอบถามคุณหมอไหมคะ
อยู่บริเวณ T-zone ขึ้นที่เดิมซ้ำๆซากๆอะค่ะ
เป็นเรื่องการแพ้ พวกฝุ่นหรือว่าอุดตันของรูขุมขนมากกว่าเนาะ
เวลาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือจะใช้เหมยตูในการยืดคางอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือว่า <laughs> ครับก็
อ๋อ ต้องเป็นแอปนี้ด้วยเลย
อยากจะถามคุณหมอ อยากจะถามคุณหมอว่านอกจากการเสริมคางแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับมีการทำอย่างอื่นอีกไหมครับนอกจาก
ครับ
ศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ย
ในเคสนี้นะครับโทษนะครับเงยคางขึ้นนิดนึง เราก็จะดูหน้า3ส่วน เคสอย่างเงี้ยแนะนำไปทำเสริมคางได้เลย ถ้าทำแล้วน่าจะเปลี่ยน ที่เลอโชเม่ของเราเนี่ยดังที่สุดเรื่องการเสริมคางเทคนิคเป็นแผลในเล็กๆไม่ต้องตัดไหมเย็บไหมละลายยุบบวมเร็วแผลไม่เกิน1เซนเท่านั้นนะครับ